สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆทำหนังสือใบงานตัวเด็กนะคะอ่าก่อนที่จะทำหนังสือใบงานตัวเด็ก เรามาตบมือเป็นจังหวะสิบครั้งกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ชูมือขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เด็กๆมีสมาธิกันแล้วนะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำหนังสือใบงานตัวเด็กหน้าไหน เด็กๆมาดูกันเลยนะคะ หน้าที่สิบเจ็ดนั่นเอง มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะ มาดูซิว่าเขาให้เราทำอะไร อ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง จงเขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ลงในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับเหตุการณ์ และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ วัตรประจำวันนะคะ ของเด็กๆในภาพนี้จะตรงกับของเด็กๆในห้องเรียนของคุณครูหรือเปล่า มาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกเวลา เจ็ดโมงเช้า เด็กผู้ชายคนนี้ก็จะรับประทานอาหาร ไล่มาภาพที่สอง เวลา หกโมงเช้า เด็กผู้ชายคนนี้ก็จะลุกจากที่นอน ภาพที่สาม เด็กผู้ชายคนนี้ก็จะแปรงฟันเข้าห้องน้ำแปรงฟัน ภาพที่สี่ เด็กผู้ชายคนนี้ก็กำลังจะไปโรงเรียน เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ใส่ตัวเลขไล่ลำดับเรียงลำดับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะมาก่อน ก็คือภาพลุกจากที่นอนนั่นเองใช่ไหมคะ ก็ต้องใส่เลขหนึ่ง ต่อไปพอลุกจากที่นอนแล้วก็ไปไหนคะ แปรงฟันเข้าห้องน้ำ อาบน้ำให้เรียบร้อย ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องใส่เลขสอง เขียนลงไป ภาพที่สาม หลังจากแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะมารับประทานอาหาร ในเวลาเจ็ดโมงเช้า ใส่เลขสาม แล้วก็ไปโรงเรียน ก็คือลำดับสุดท้าย เตรียมตัว เตรียมตัวที่จะไปเรียนหนังสือก็เป็นเลขสี่ เด็กๆเขียนไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองจับมือเขียนนะคะ เป็นไงคะ ลำดับเหตุการณ์ของเด็ก ในภาพนี้ตรงกับของเด็กๆในห้องเรียนของคุณครูหรือเปล่า ยากไหมคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพแล้วก็ถ่ายมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ไปงานวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอไปงานวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย